ลูกสาวน้าค่อมอัปเดตอาการคุณพ่อ ตอนนี้อยู่ในภาวะโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว วันที่ 29 เมษายน 64 เมื่อช่วงค่ำลูกสาวของน้าค่อมได้อัปเดตอาการคุณพ่อล่าสุดผ่านทางอินสตาแกรมโดยได้ระบุว่าอัปเดตอาการคุณพ่อนะคะ ตอนนี้อาการคุณพ่ออยู่ในภาวะโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว รวมถึงการทำงานของร่างกาย โดยเฉพาะชีพจรกับความดัน ร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ ทางทีมแพทย์ได้ทำการช่วยเหลือทุกทางแล้ว ซึ่งการฟอกเลือดในตอนนี้ก็อาจจะไม่ช่วย ร่างกายมีเกล็ดเลือดต่ำ ยากดภูมิอื่นๆ ก็ให้ไม่ได้ เนื่องจากมีอาการติดเชื้ออาจจะทำให้แย่กว่าเดิม และหากเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น การปั๊มหัวใจอาจจะเกิดการตอบสนองน้อย เนื่องจากอวัยวะหลายอย่างล้มเหลว หนูภาวนาและสวดมนต์ให้คุณพ่ออยู่ตลอดเวลานะคะ ทางทีมงาน ninenews ขอเป็นกำลังใจให้กับน้าค่อม ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริง เชื่อว่าน้าค่อมจะต้องกลับมาได้ แฟนๆ หลายคนรวมถึงหมอเวรรอเสียงหัวเราะจากน้าอยู่นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ